สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับ วันนี้อยู่กับ
พี่เจมส์
วัยรุ่นนะครับ อยู่กับวัยรุ่น ผมกำลังทำความสะอาดบ่อปลาหางนกยูงนะครับ ผู้ชม คราวนี้ ผู้ชมเห็นตัวนี้ไหมเดี๋ยวผมเอาน้ำฉีดให้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ มันคือ น้องกบนะผู้ชมน้องกบมาอยู่ในบ่อปลารวมนะครับบ่อปลาหางนกยูงบ่อปลาสอด ปลา
กุหลาบแดง
บอลลูนปลากุหลาบอะไรพวกนี้นะบ่อรวมของพี่เจมส์นะครับ คือผมจะทำความสะอาดผู้ชมผมจะเคลียร์บ่อออกนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คัดออกมาเดี๋ยวผมให้ดูแวบๆแล้วกัน นี่ประมาณนี้นะฮะ คัดออกมาประมาณนี้นะ กะว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วผู้ชมแต่ว่ากลายเป็นว่าเจอ น้องกบเอฟนะครับไปไหนแล้ววะ
นี่ครับ
น้องกบเอฟนะผู้ชมนี่น้องกบเอฟนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กนะผู้ชม แล้วล่ะกบเอฟเข้าอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
พี่เจไปดูสายยางหน่อยสายยางน้ำยังออกอยู่ไหมทำไมมันน้ำมันไม่วิ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจับให้ดูนะผู้ชม นะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะผู้ชม น้องไม่ใช่เล็กๆนะครับแล้วน้องก็ เหมือนอยากมาอยู่ด้วยอ่ะไม่ค่อยคือธรรมดาถ้าเขาจะกระโดดออกเขาก็ต้องกระโดดออกได้แล้วอ่ะเดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวผมถือโอกาสตอบคำถามผู้ชมเลยนะคือมีผู้ชมบางคนนะครับที่สงสัยว่าไอ้บ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาทองเนี่ย เราไม่เคยลงปลาใหม่นะเราไม่เคยซื้อปลาใหม่มาปล่อยเพิ่มนะครับแล้วปลาเก่าเราก็กักโรค ครบถ้วนหมดแล้วทำไม มันถึงมีปรสิต ทำไมถึงมีหนอนปลามีเขาเรียกว่าหนอนปลาเปล่าวะ หนอนสมอ เห็บปลานะครับมาอยู่ในบ่อได้ยังไงไอ้พวกนี้แหละครับผู้ชมเป็นตัวพามานะครับอึ่งอ่างคางคกกบนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะ คือเขาสามารถเป็นพาหะในการนำ พวกสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับรวมถึงเชื้อโรคนะผู้ชม มาอยู่ในบ่อของเราได้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ เอาออกแล้วกันนะผู้ชมนะขออนุญาตเอาออกนะครับน้องดูจะไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยสนเท่าไหร่ นะครับดูน้องนะ <laughs> พี่คิวจับไปลองลูบหัวน้องดูดิ อุ้ย จริงๆการล้างบ่อปลาหางนกยูงแบบนี้ไม่ดีนะผู้ชม การที่เราล้างใหญ่แบบนี้มันมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเยอะ ผมหมายถึงปลาที่ไม่แข็งแรงบางตัวเขาอาจจะตายได้นะครับ ปกติถ้าเป็นบ่อที่เริ่มสกปรกแล้วเนี่ย ผมจะแค่ดูดส่วนที่เป็นก้นบ่อออกนะ แล้วก็ ให้สิ่งสกปรกมันออกไปกับน้ำนะครับ แล้วค่อยเติมน้ำใหม่ลงไป แค่นั้นอะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับปลาหางนกยูงปลาสอดอะไรพวกนี้ แต่ว่าเคสเนี้ยคือจำเป็นต้องล้างใหญ่จริงๆ แล้วก็ต้องแยกปลาออกนะครับ รวมถึงแช่น้ำยาฆ่าเชื้อในบ่อนะครับ แช่น้ำยากำจัดปรสิตด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ กบเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อนะผู้ชม เขาจะกินพวกสัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับ ปลารวมถึงแม้แต่กบด้วยกันเองเนี่ย กบเขียดเล็กๆเนี่ยเขาก็กินนะผู้ชม โอเคผู้ชมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะว่าบ่อนี้จะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์คลิปไว้ด้วยนะผู้ชมนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมอุ้ยปลากุหลาบตัวนี้อ้วนจังเลยอ้วนปุ๊กเลยอ้วนปุ๊กเลย ไม่ทันว่ะไปแล้ว ไม่ใช่กบไม่ใช่กบ นี่ผู้ชมปลากุหลาบอ้วนปุ๊กเลย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อ bye bye พี่เจมส์ bye bye
บ๊ายบาย